เธอ
ครับนี่เราก็เข้ามาแล้วนะค่าเข้าเท่าไหร่วะ
ไปถ่ายข้างในแล้วเดี๋ยวให้เรา
ค่าเข้าเท่าไหร่บอกเข้าไป
50 บาท
50 บาทค่าเข้า50ด้วยคนละใช่ไหม ก็คือกำตังไว้เลย500นะ
ขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วเธอ
แต่ไม่เป็นไรนะก็ทำสวยงามดีนะนี่ใช้ได้ใช้ได้ นี่ คุ้มค่านะนานๆต้องมา นานทีปีหน โอเคประมาณนี้
ลูกไก่
นี่ครับบรรยากาศก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ เริ่มร้อนแล้ว
ถ่ายตรงนี้
นี่ก็เรื่องมาก
เรามาเดินมา
ถ่ายแม่ก่อนถ่ายแม่ก่อนไป เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายข้างล่างก่อน
รำคาญจริง
นี่ครับโชกุนลงไปแล้ว
ชอบเดินนำหน้าเพื่อน
สบู่วิเศษ
มานี่
ฮะ
ด้านล่างประมาณนี้
มานี่
โอ้บรรยากาศ ภูเขานะมีเปียโนปลอมไม่ตายด้วย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ลงทางนี้ ลงทางนี้
ประมาณนี้นะครับ